สวัสดีค่ะ หมอบุ๋มนะคะ แพทย์หญิงพันประภายงตระกูลค่ะ
สิ่งที่สงสัยมากเลยคือเรื่องกลิ่นของกัญชงอะคือไม่เข้าใจว่ามันจะมาช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าเรายังไงให้หน้าเราดีขึ้นได้ยังไงมันช่วยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเลยอะค่ะ
สำหรับปัญหาผิวนะคะที่เราเจอกันได้บ่อยโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยตอนนี้ก็คือภาวะผิวเครียดค่ะ ซึ่งเกิดจากความเครียดทั้งของร่างกายแล้วก็จิตใจทำให้เกิดภาวะผิวเครียดตามมา ซึ่งความเครียดนี้ค่ะก็เกิดทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งฮอร์โมนตัวคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนต่อต้านความเครียดเพิ่มมากขึ้นทำให้ฮอร์โมนส่วนอื่นๆของร่างกาย ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญเนี่ยลดลงค่ะ อย่างที่พบได้ชัดเจนเลยก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน ซึ่งฮอร์โมน2ตัวนี้จะทำให้ผิวชุ่มชื้น เมื่อฮอร์โมนตัวนี้ลดลงค่ะ ก็จะทำให้เกิดภาวะผิวขาดน้ำ แล้วก็มีลักษณะของผิวแห้งแล้วก็หน้ามัน ทำให้เกิดปัญหาสิวตามมา นอกเหนือจากฮอร์โมนที่จะลดลงสำหรับตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะ ก็คือ growth hormone ที่จะลดลงค่ะ growth hormone สำคัญในการที่ทำให้เราเป็นหนุ่มสาว เมื่อ growth hormone ลดลงค่ะ ก็จะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ง่าย ก็จะทำให้ผิวเนี่ยค่ะ ดูหย่อนคล้อยแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นด้วยค่ะนอกเหนือจากนี้เวลาที่เราเครียดค่ะ ฮอร์โมนที่จะเพิ่มขึ้นเลยก็คือฮอร์โมนที่ใช้ในการผลิตเม็ดสี หรือเรียกว่า melanocyte stimulating hormone ซึ่งพอฮอร์โมนตัวนี้เพิ่มขึ้นค่ะ เราก็จะเกิดการผลิตเม็ดสีเพิ่มขึ้น ก็จะเกิดผิวหน้าหมองคล้ำ หรือเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ง่าย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ค่ะ เวลาที่เราเครียดก็จะเกิดทั้งผิวหมองคล้ำ ริ้วรอยก่อนวัย ภาวะผิวแห้ง หน้ามัน แล้วก็สิวขึ้น นั้นสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือสิ่งที่ช่วยในการลดความเครียดสำหรับตัวน้ำตบกุหลาบเทอร์พีนนี้นะคะ ก็จะมีสารสกัดจากเทอร์พีน ซึ่งเป็นสารสกัดจากกัญชงค่ะ ที่จะช่วยในการต่อต้านความเครียดของเรา ก็จะลดปัญหาผิวเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาผิวหลากหลายปัญหาเลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่ากลิ่นเทอร์ปีนจากกัญชงใครไม่ลองเนี่ยไม่รู้จริงๆคือมันหอมตั้งแต่เปิดขวดมาเลยอะหอมเหมือนเราอยู่ในสปาของโรงแรมหรูๆอะทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายหน้าเราก็ผ่อนคลายจากการใส่แมสมาทั้งวันเจอมลพิษมาทั้งวันเนี่ยแล้วพอใช้ไปเรื่อยๆนะคะรู้สึกเลยว่าหน้าเราอะ fresh อิ่มอิ่มน้ำสดใสรู้สึกว่าหน้าแข็งแรงกว่าที่แบบแต่ก่อนเยอะมากเลยค่ะ
CD Facial Essence น้ำตบกุหลาบเทอร์ปีน การันตีด้วยรางวัล Iconic Hydrating Treatment Essence ประจำปี 2021